เธอจะไปไหนคะ เธอจะไปไหน จะขึ้นไปแล้ว จ้องแล้วจ้องแล้วจ้องแล้ว ส้มเปรี้ยวส้มเปรี้ยวส้มเปรี้ยว ส้มเปรี้ยวไหนส้มเปรี้ยว ไหนลูก ไหนไหนไหน ไหน อย่ากัดเขานะ ย่าจะไปปล่อย ไปปะถ้วยปะถ้วยปะถ้วย ปะถ้วย <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ อย่าทำเขาแรง เขามีดาบเลยเห็นไหมเขาสู้แล้วเนี่ย เขาสู้นะ ไปแล้วจะปล่อยไปเลย ขึ้นไปเลย เนี่ย จะลำแล้ว จะลำแล้วไปทางนู้นนะ อาจจะวิ่งไปทางนู้นนะ วิ่งไปทางนู้นนะ ใครวะใครวะ ใครส้มเปรี้ยว ส้มเปรี้ยว เห็นยัง หายหาไม่เจอแล้ว ไปใส่รอบอ่ะเนี่ยไปใส่แล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ทางไหนลูก นี่นี่ปะถ้วยมาดูสิเนี่ย ไหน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 ตา ตาปึ๊บปึ๊บ เห็นแล้วเห็นแล้วไปปะถ้วยปะถ้วย ถ้วย มานี่ ใครวะ เนี่ยเนี่ย จุ๊บจุ๊บ ไม่เห็นไม่เห็น <laughs> เนี่ย ตีไปทีนึงแล้ว นี่ตีไปอีกทีนึงเออเห็นยัง เห็นยัง ตีเลย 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 ตีตีเอาไปแล้ว พอถ้วยพาหลานเธอ จะจับเขาเอาให้เข้าไป เนี่ยไปแล้ว <laughs> ตาเป๋วเลยเธอ ส้มเปรี้ยว ส้มเปรี้ยวเข้าไปแล้ว นั่นนั่นนะพอแล้วลูก ไม่กล้าทำหรอก ให้น้องไป เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมไปแล้ว ส้มเปรี้ยว นะ ขึ้นมาแล้ว สูงแล้วพอแล้ว ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้วลูกพอ เข้าไปแล้ว ขึ้นบ้านเขาแล้ว ขึ้นบ้านแล้วไปถ้วย ถ้วย ถ้วย มีตังมาอีกอะ มีตัง เขาหนีไปแล้วเธอถึงมานะ เนี่ย นี่ไง ขึ้นบ้านนอนแล้ว สมุนทั้งหลายไปนอน ยังหาอีก เขานอนแล้วลูก เขาไปนอนแล้วเนี่ย อะไรไหมลูก นอนนอนนอนบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ